สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะในช่อง YouTube Mydream Bedding ของเรานะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการหลายๆท่านรู้ได้เลยว่ามีปัญหามากๆเลยค่ะกับการใช้ชุดเครื่องนอนที่มีปัญหาของการไม่ทันรอบนะคะ ซักไม่ทันแห้งไม่ทัน วันนี้เราจะมาแนะนำเส้นใยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับผู้ประกอบการทั้งในส่วนของที่เป็นโรงแรมรีสอร์ทนะคะ เพราะว่ามันแห้งเร็ว ใช้งานง่าย มีความนุ่ม ซึ่งหลายๆท่านก็สอบถามมานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ฟังว่าเส้นใยนี้มันดียังไงนะคะ เส้นใย Microtex ค่ะ ซึ่งโดยปกติตอนนี้ทางโรงแรมรีสอร์ทส่วนใหญ่เลือกใช้มากเลยนะคะ เส้นใย Microtex ก็คือจะมีทั้งชนิดที่ทอริ้ว และก็ชนิดทอเรียบแบบผ้าปูที่นอนที่เราปูไว้ตรงนี้นะคะ เส้นใยจะมีความแน่น มีความนุ่ม อยู่ที่โครงสร้างการทอว่าเราจะเลือกใช้เส้นใยชนิดไหนและก็ทอเท่าไหร่ ด้านยืนจะทอด้วยเส้นใยที่เป็นไมโครไฟเบอร์ก็คือจะค่อนข้างเงางามนะคะ ถือว่าความนุ่ม ความแข็งแรงและความละเอียดของเส้นด้าย สามารถที่จะมีอายุการใช้งานได้ นานพอสมควรทีเดียวเลยนะคะ แล้วไม่ควรที่จะอบด้วยความร้อนบ่อยนะคะ เพราะว่าเขาแห้งเร็วอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจากการที่เรา ทดสอบและก็สอบถามจากลูกค้าที่ใช้งานหลายๆท่าน เขาคิดว่าตัวนี้คือผ้าคอตตอน 100% ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือผ้า Microtex นะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของผ้าปูก็จะเป็นทั้งผ้าเรียบ ซึ่งมีความนุ่มและก็แข็งแรง แต่อย่างไรก็ตามก็ความทนทาน ความนุ่ม ความละเอียด แล้วก็โครงสร้างของเส้นด้ายก็ยังไม่สามารถที่จะสู้ผ้าคอตตอน 100% ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกตามความเหมาะสมในการใช้งานว่าแบบไหนที่เหมาะสมที่สุดเหมาะกับสภาพ ธุรกิจของเราหรือว่าเลือกใช้ตามว่าถ้าหน้าฝนเราใช้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะมันแห้งเร็ว มีทั้งทอริ้วสี และขาวนะคะ เลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเส้นใยชนิดใหม่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งที่มีเส้นใยที่เหมาะกับการใช้งานเราก็จะมาแนะนำกัน หรือถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานของเส้นใยแต่ละชนิด ไม่ว่าจะเป็นคอตตอน 100% ผ้า Microtex คอตตอนผสม หรือว่าผ้าคอตตอนซิลค์สามารถสอบถามมาได้โดยทางเพจของ Mydream Bedding นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ